ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ หากคุณอยากจะเป็นตัวพ่อ คุณจะต้องใส่หัวจิตหัวใจลงไปในทุกอย่างที่คุณทำ หากคุณทำมาอย่างเต็มที่และสร้างสรรค์ คุณสามารถเป็นที่จดจำ คุณสามารถเป็นแบบเฉินหลง หรือว่าแจ็คกี้ชางได้นะครับ มาวันนี้ อายุ 62 แล้วครับ ในเรื่องของวงการบันเทิงคงไม่มีอะไรจะต้องพิสูจน์ และคนแบบนี้แหละฮะคนเก่งๆ เวลาเขาประสบความสำเร็จกับอะไรสักอย่างแล้ว เขาต้องหาภารกิจ mission ใหม่ๆ มาทำเฉินหลงมาวันนี้เป็นเจ้าของทีมแข่งรถด้วยนะครับ และก็เป้าหมายของเขาก็คืออยากจะมีทีมที่ลงแข่งขันในการแข่งขันรถที่ต้องบอกว่าทรหดที่สุด รายการนี้เก่าแก่ที่สุดก็คือเลอมงเลอมงก็คือเป็นการแข่งขันรถ 24 ชั่วโมง แต่ว่าทีมหนึ่งจะต้องมี 3 คนนะครับ ต้องผลัดกันขับไม่งั้นเดี๋ยวจะตายซะก่อน ฉะนั้นเริ่มต้นปีใหม่ในช่วงต้นปีนี้ทีมของเฉินหลงเนี่ยนะฮะมาแข่งที่ประเทศไทย จะหลงเหมือนชื่อ หรือจะเก่งตรงข้ามกับชื่อ ผลงานจะเป็นอย่างไรจะสถาปนาความเป็นสุดยอดเจ้าของทีมตัวพ่อ หลังจากที่เป็นตัวพ่อในวงการหนังได้หรือไม่ Sport Mafia
แจ็คกี้ชานหรือเฉินหลง ตัวพ่อนักแสดงชาวฮ่องกงวัย 62 แห่งวงการฮอลลีวูดโด่งดังไปทั่วโลกกับการแสดงแบบเล่นจริง เจ็บจริง ไม่เว้นแม้กระทั่งฉากเสี่ยงตายเฉินหลงคือนักแสดงเอเชียคนแรกๆ ที่ได้มีโอกาสไปวาดลวดลายบนเวทีฮอลลีวูดนอกจากจะเป็นนักแสดงเองแล้ว เขายังเป็นผู้กำกับและผู้ผลิตหนังอีกด้วยเฉินหลงมีทรัพย์สินรวมกว่า 14,000 ล้านบาท ด้วยความรักของกีฬาความเร็วอย่างกีฬารถแข่ง และอยากที่จะสนับสนุนนักแข่งสัญชาติจีน ณ ตอนนี้เขามีทีมแข่งรถยนต์เป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อแจ็คกี้ชาน DC Racing ที่จะลงแข่งในการแข่งขันรถยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และยังเป็นการแข่งขันที่ใช้เวลานานที่สุด ที่หนึ่งทีมจะมีคนขับทั้งหมด 3 คน คอยสลับการขับรถด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ในรายการ Le Mans 24 Hours ที่ประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดประเดิมปี 2017 กับการแข่งขัน Asian Le Mans Series 2016 ถึง 2017 รอบชิงชนะเลิศสนามที่ 3 ที่บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตขับกันแบบต่อเนื่อง 4 ชั่วโมงเต็มจาก 26 คัน ทีมแจ็คกี้ชาน BC Racing ก็คว้าแชมป์สนามนี้ไปครอง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปี 2017 ได้อย่างน่าประทับใจ แต่ยังไงก็ต้องรอดูกันว่า ทีมของตัวพ่อนักแสดงเอเชียนี้ จะสามารถก้าวมาเป็นตัวพ่อแห่งวงการรถแข่งได้หรือไม่
คุณผู้ชมทั้งหมดนี้ก็คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเวลานี้ 23:30 น.กลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลนะครับ สุดท้ายคุณผู้ชมครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรายการนะครับ คุณผู้ชมติดตามรายการในโลกโซเชียลของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ ใครก็ตามอยากจะเขียนจดหมายหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาคุยกับเราครับ ChampJudPai@gmail.com ส่วนรายการทั้งหมดของเรานั้นสามารถจะชมย้อนหลังได้นะครับในช่อง YouTube ของเรานั่นก็คือ Champ Channel ครับ ตอนนี้ได้ข่าว 93 ล้านมีคนเข้ามาดูแล้วอีกแค่ 7 ล้าน จะแตะ100 ล้านก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบรายการของเราเข้ามาคลิกเข้าไป subscribe เป็นสมาชิก เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์นะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะฮะส่วนพรุ่งนี้วันจันทร์ยังคงมีนัดกันอยู่ เปิดช่องนี้คุณผู้ชมครับช่อง 28 พรุ่งนี้เรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจฟุตบอลที่แข่งกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ คู่ไหนจะมันกระแทกใจพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับ 15:40 น.นิดๆช่องนี้นะฮะในรายการ Top News กีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพล คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ Good night สวัสดีครับ